สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพของเรานะครับในช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปสปอยถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณชื่นชอบโดยในวันนี้ครับเรามีเรื่องราวสุดมันและเต็มไปด้วยการต่อสู้สุดยิ่งใหญ่จากจักรวาลของไททันมาเล่าสู่ให้ฟังกันครับกับเรื่อง Godzilla ปะทะ Kong The New Empire ครับซึ่งเป็นการกลับมาร่วมมือกันอีกครั้งของ2ราชาแห่งไททันในวันนี้ครับเราจะพาไปสำรวจถึงโลกใต้พิภพหรือ Hollow Earth ที่เต็มไปด้วยความลับและอันตรายสุดมากมายพร้อมเผยให้เห็นถึงการต่อสู้ครั้งใหม่ระหว่าง Godzilla Kong และศัตรูตัวฉกาจอย่างสกาคิงราชาผู้โหดเหี้ยมและมาเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปตลอดกาลนอกจากจะแอคชั่นสุดอลังการแล้วในหนังเรื่องนี้ครับยังเต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างตัวละครและความสามัคคีของไททันการเสียสละเพื่ออนาคตถ้าคุณพร้อมกันแล้วเราไปรับชมสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับกับ Godzilla ปะทะ Kong The New Empire โดยเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นที่ใจกลางโลกใต้พิภพหรือ Hollow Earth ที่ที่เราจะพบกับ Kong ที่กำลังวิ่งหนีจากสัตว์ร้ายที่เรียกว่า Watch Dog จนเขาวิ่งไปเจอกับภูผาสูงครับก่อนที่จะใช้เล่ห์กลครับเพื่อหลอกลวงเข้าสู่กับดักของเขาสัตว์ตัวหนึ่งครับพลัดตกลงจากหน้าผาจนเสียชีวิตและอีกตัวถูก Kong ฉีกเป็น2ท่อนจนพวกที่เหลือนั้นหนีเตลิดไปและเมื่อกำจัดศัตรูได้ครับ Kong ก็เตรียมที่จะกินซากสัตว์ที่เขาล่าไว้แต่ดันพบว่าฟันของเขานั้นอักเสบจนกินอะไรไม่ได้เลยในขณะที่เขากำลังเจ็บปวดและหิวโหยอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงคำรามดังลั่นครับและคิดว่าเป็นเสียงจากลิงตัวอื่นแต่แท้จริงแล้วครับกลับเป็นเสียงของกบยักษ์ที่เลียนแบบเสียงคำรามของ Kong เขาจึงยอมรับชะตากรรมของตัวเองและใช้ชีวิตอยู่อย่างเดียวดายในขณะเดียวกันครับที่บนผิวโลกดร.ไอรินครับที่กำลังทำงานร่วมกับองค์กรโมนาดเพื่อปกป้องไม่ให้ Godzilla และ Kong เผชิญหน้ากันได้อีก Godzilla ครับยังคงรักษาความเป็นเจ้าของเหล่าไททันด้วยการออกกำจัดสัตว์ร้ายที่ก่อปัญหาณที่กรุงโรมครับสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าสกายล่าครับกำลังอาละวาดอย่างหนักจนกระทั่ง Godzilla ปรากฏตัวขึ้นแล้วเขาก็ชาร์จพลังลมหายใจปรมาณูครับพ่นใส่ลำคอของสกายล่าจนหมดฤทธิ์ก่อนที่ Godzilla ครับจะเปลี่ยนโคลอสเซียมมันยิ่งใหญ่ให้กลายเป็นที่นอนแห่งใหม่ของเขาตัดภาพกลับมาที่ศูนย์วิจัยแห่งหนึ่งใน Hollow Earth ครับนักวิจัยเริ่มตรวจสอบพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงของเขตของ Kong จุดนี้ครับเป็นจุดที่เดียวกับ Kong เคยจัดการกับวอตด็อกจนเกิดหลุมยุบเข้าไปในพื้นดินไอรินได้รับการแจ้งข่าวจากเพื่อนร่วมงานในโมนาส
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัว รวมครบจบในที่เดียว
นั่นก็คือดร.เฮมตันในขณะเดียวกันครับไอรินเนี่ยก็ได้รับเลี้ยง GR ครับเด็กสาวที่เริ่มเข้าโรงเรียนเป็นครั้งแรกแต่ GR เนี่ยกำลังมีปัญหาในการปรับตัวกับโลกใหม่และมีภาพนิมิตเกี่ยวข้องกับไททันซึ่งเธอวาดภาพลักษณะเดียวกันกับพลังงานที่โมนาตรวจพบ GR บอกกับไอรินว่าเธอรู้สึกเหมือนไม่เข้ากับโลกใบนี้โดยไม่นานหลังจากนั้นครับหน้าที่ศูนย์วิจัย Hollow Earth ถูกทำลายโดยไททันปริศนาไอรินได้เดินทางไปหาเบรียนครับเพื่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับนิมิตของ GR แต่มีเงื่อนไขว่าเขาต้องไปสำรวจ Hollow Earth ด้วยและแล้วหลังจากนั้นครับก็เกิดพลังงานระเบิดขึ้นอีกครั้งคราวนี้รุนแรงจนแม้แต่ Godzilla ก็ยังสัมผัสได้เขาออกจากโรมและมุ่งหน้าไปยังต้นตอของพลังงานในขณะเดียวกันครับ Kong ก็โผล่ออกมาจาก Hollow Earth เพื่อมาหาไอรินและ GR พร้อมกับแสดงฟันที่เน่าเสียให้ดูไอรินจึงติดต่อกับแทปเปอร์ครับสัตวแพทย์เก่า ของโมนาแทรปเปอร์ครับจึงใช้เทคโนโลยีขนาดใหญ่ในการถอนฟันเสียออกและแทนที่ด้วยฟันโลหะให้กับ Kong และหลังจากนั้นครับบรีแอนได้บอกกับไอรินว่ามีสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ตรวจพบจากฮอโรเอิร์ธไอริน บีแอน แทรปเปอร์ GR และมิเกลครับก็นักบินสำรวจประจำทีมตัดสินใจติดตาม Kong ลงไปยังฮอโรเอิร์ธอีกครั้ง ตัดภาพกลับมาที่ Godzilla ครับได้เดินทางไปยังโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในฝรั่งเศสและเริ่มดูดซับรังสีเพื่อเพิ่มพลังของตัวเองกองทัพอากาศส่งเจ็ตเข้ามาโจมตีเขาแต่ Godzilla ก็ปัดพวกมันราวกับเป็นแมลงเฮมตันครับก็พบว่าเป้าหมายต่อไปของ Godzilla นั่นก็คือเทียแมตไททันที่ซ่อนตัวอยู่ในขอบขั้วโลกเหนือนักวิจัยคาดว่าพวก Godzilla เนี่ยจะกำจัดเทียแมตได้สำเร็จและเขาจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเหนือคำบรรยายในขณะเดียวกันครับทีมสำรวจในฮอโรเอิร์ธเนี่ยก็เดินทางมาถึงศูนย์วิจัยของโมนาดและพบกับว่าที่นั่นเนี่ยถูกทำลายจนยับเยินพร้อมทั้งร่างของนักวิจัยที่เสียชีวิตพวกเขาพบร่องรอยอุ้งเท้าที่เปื้อนเลือดบนผนังพื้นดินด้านบนแทปเปอร์พบว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งสงครามตัดภาพกลับมาที่ Kong ครับเขาค้นพบหลุมยุบอีกแห่งหนึ่งและเดินทางลงไปยังอาณาจักรใต้ดินใหม่ซึ่งเขาถือขวานของตัวเองเอาไว้และเดินต่อไปจนกระทั่งพบกับลิงอีกตัวหนึ่งทำให้เขาตกใจเพราะลิงตัวนี้เป็นลิงขนาดเล็กที่ชื่อว่าซูโกะ
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัว รวมครบจบในที่เดียว
Kong ครับได้พยายามเข้าหาซูโกะด้วยท่าทีที่สงบแต่กลับถูกเธอกัดและเรียกลิงอีก3ตัวเข้ามาโจมตี Kong หนึ่งในลิงที่พยายามจะให้ขวานแทงเขาแต่ Kong ก็สลัดพวกมันออกและจัดการกับลิงเหล่านั้นเขาจับซูโกะเข้ามาใช้เป็นอาวุธและกำจัดลิงตัวหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเกือบจะตกหน้าผาไปแต่ Kong ก็ดึงขึ้นมาได้สำเร็จแต่อย่างไรก็ตามครับลิงตัวนั้นก็พยายามจะแทง Kong ทำให้เขาเนี่ยต้องเตะลิงตัวนั้นตกหน้าผาไปต่อมาครับทีมสำรวจก็เดินทางต่อด้วยเรือบินแต่เกิดพลังงานปะทุขึ้นอีกครั้งจนทำให้เรือนั้นตกแทปเปอร์ บรีแอนสัมผัสได้ถึงอันตรายแต่มิเกลเนี่ยพยายามนำทีมต่อไปและสุดท้ายก็ได้ถูกสัตว์ประหลาดต้นไม้จับกินไปทีมที่เหลือเนี่ยก็หลบหนีอย่างรวดเร็วและพบกับซากวิหารเก่าแก่ที่อุทิศให้กับมอสทรา GR ใช้พลังของเธอครับเพื่อเปิดทางเข้าซึ่งนำพวกเขาผ่านม่านป้องกันเข้าสู่อาณาจักรใต้พิภพด้าน Kong ครับเขาเดินทางไปกับซูโกะจนมาถึงแหล่งน้ำและหยุดพักดื่มน้ำจู่ๆงูยักษ์อสูรก็ปรากฏตัวขึ้นและเข้าโจมตีเขา Kong ครับก็ต่อสู้กลับอย่างดุเดือดและใช้ขวานของเขาเนี่ยตัดหัวงูจนขาด Kong ก็เก็บซากงูขึ้นมากินและยังแบ่งบางส่วนให้กับซูโกะถึงแม้จะประหลาดใจครับกับการกระทำของ Kong แต่ก็ลึกๆแล้วเธอก็ได้ล่อเขามายังที่แห่งนี้เพื่อให้เจอกับอันตรายนั่นเองมอนาชครับได้ติดตามเส้นทางของ Godzilla จนกระทั่งเข้าไปถึงเทียมัสไททันใต้ทะเลที่ตื่นจากการหลับไหลและต่อสู้กับ Godzilla แม้ว่าเทียมัสเนี่ยจะพันตัวเองรอบ Godzilla แต่เขาก็สามารถแบ่งเธอเนี่ยให้กลายเป็นซูชิและดูดซับพลังรังสีของเธอก่อนจะกลับลงไปในน้ำเพื่อเตรียมตัวต่อไป
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัว รวมครบจบในที่เดียว
ตัดภาพกลับมาที่ทีมงานอีกครั้งครับได้ถูกพบโดยนักรบเผ่าอีวีที่ทันทีที่เห็นเจียก็รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนของเผ่าตนผู้นำเผ่าครับใช้การสื่อสารทางจิตกับเจียและพาเธอไปข้างหน้าเมื่อทั้งสองสัมผัสมือกันพวกเขาก็สามารถแชร์วิสัยทัศน์และภาพแห่งความทรงจำของเผ่าอีวีรวมถึงความทรงจำส่วนตัวของเจียด้วยอีรีนครับจึงรู้ได้ทันทีว่าเครื่องส่งสัญญาณฉุกเฉินที่พวกเขาได้รับนั้นมาจากเผ่าอีวีทีมงานถูกพาไปยังวิหารของเผ่าที่อีรีนเนี่ยแปลเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเขาให้ฟังว่า มันเกิดเมื่อครั้งอดีตลิงยักษ์เคยเป็นผู้ปกป้องมนุษยชาติแต่มีผู้นำที่โหดร้ายที่ชื่อว่าสกาคิงได้นำกองทัพลิงเนี่ยเข้าไปโจมตีที่บนโลกผิวดินในสงครามกับ Godzilla และสลายพันธุ์ของพวกเขาถึงเวลานั้นเนี่ยก็ Godzilla ครับได้เข้ามาขัดขวางและจัดการกับสกาคิงกับกองทัพของพวกเขาไว้ในโลกที่เป็นโพรงทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถหนีออกไปได้นอกจากนี้เนี่ยเขายังกล่าวไว้ว่าผู้สืบทอดโดยตรงจากเผ่าอีวีนั่นก็คือเจียเนี่ยจะเป็นผู้ปลุกมอทราให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งตัดภาพกลับมาที่ Kong ครับได้ตามซูโคเนี่ยไปยังที่ลิงตัวอื่นอยู่ซึ่งทำให้ Kong ตกใจเป็นอย่างมากพวกมันเนี่ยถูกบังคับให้ทำงานหนักโดยสกาคิงและ Kong เห็นหนึ่งในลูกน้องของสกาคิงครับที่กำลังยั่วยุลิงตัวอื่น Kong จึงเข้าไปขัดขวางและให้ลูกน้องคนนั้นเนี่ยเข้ามาท้าเขาแต่สุดท้ายเนี่ย Kong ก็ชกเข้าไปที่หน้าของเขาจนล้มลงจากนั้นครับสกาคิงก็ปรากฏตัวขึ้นและมาหัวเราะพร้อมกับลิงตัวอื่นๆที่ล้อเลียนฟันโลหะของ Kong สกาคิงครับพยายามจะลงมือกับซูโคครับแต่ลิงที่รอดชีวิตจากการโจมตีของ Kong ก่อนหน้านี้ก็เข้ามาปกป้องซูโคสกาคิงครับจึงเตะลิงตัวนั้นไปในหลุมลาวาที่เป็นการแก้แค้นทำให้ซูโคร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวด Kong กับสกายคิงครับจึงเริ่มต่อสู้กันโดยให้สกายคิงเนี่ยใช้แส้ที่ทำจากกระดูกสันหลังของไททันตัวอื่นๆในขณะที่ Kong ครับเกือบจะสามารถเอาชนะสกายคิงได้แต่ลิงร้ายครับก็เรียกอาวุธลับออกมาไททันน้ำแข็งที่ชื่อว่าซีโมครับซึ่งสกายคิงเนี่ยควบคุมโดยใช้คริสตัลครับที่ทำให้ซีโมเนี่ยเจ็บปวดสกายคิงใช้ซีโมพ่นน้ำแข็งใส่ Kong ซึ่ง Kong ก็พยายามป้องกันตัวด้วยขวานของเขาแต่พลังน้ำแข็งนั้นเนี่ยก็แรงพอที่จะแช่แข็งในแขนของ Kong ให้อ่อนแอลง Kong เนี่ยเริ่มวิ่งหนีไปพร้อมกับลิงของสกายคิงที่ไล่ตามเขาแต่เขาก็พาลิงเหล่านั้นไปยังที่กับดักของพวกเขาทำให้ลิงที่เหลือล้มตายทั้งหมดยกเว้นลิงตัวที่เขาชกออกไปเพราะลิงตัวนั้นเนี่ยใช้ลิงอีกตัวหนึ่งบังตัวเขาไว้จากก้อนหินที่ตกลงมาตัดภาพกลับมาที่ทีมงานอีกครั้งครับได้ใช้เวลาร่วมกับเผ่าอีวีมากขึ้นโดยเฉพาะเจียครับที่อยู่กับคนของเธออีกครั้งเบอร์นี่พยายามบันทึกถึงการค้นพบของเขาในขณะที่อีลินครับบอกกับแทรปเปอร์ว่าเธอต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจียจากนั้นเผ่าอีวีก็เปิดม่านที่นำไปสู่โลกของพวกเขาในขณะที่ซูโคครับได้พา Kong ที่ได้รับบาดเจ็บมาหาพวกเขาก็พบว่าแขนของ Kong เนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างแย่มากๆ Kong ใช้ท่าทางและแสดงออกด้วยความเศร้าที่ให้เจียรู้ว่าเขาสูญเสียบ้านของตัวเองแทรปเปอร์บอกกับอีลินว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ Kong นั่นก็คือเทคโนโลยีบางอย่างของโครงการ Operation Powerhouse ซึ่งเคยถูกทำขึ้นเพื่อเสริมพลังให้กับ Kong ในกรณีที่เกิดจากการโจมตีของไททันครั้งใหญ่แต่โครงการนั้นถูกยกเลิกไปแล้วแทรปเปอร์สามารถหาถุงมือบีสครับจากสถานีมอนาสที่ถูกทำลายและนำมาสวมให้กับ Kong ที่แขนทำให้ Kong เนี่ยสามารถขยับแขนได้อีกครั้งและฟื้นฟูความแข็งแรงของเขาจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มมุ่งหน้ากลับไปยังโลกผิวดินเพื่อดึงความสนใจจาก Godzilla แม้ว่าอีกฝ่ายจะรู้ดีว่า Kong ก้าวเข้าไปในเขตของเขาและอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรง ในขณะเดียวกันเนี่ยสกายคิงก็ขี่ซิโมะครับและนำลิงตัวอื่นๆขึ้นสู่การพิชิตของพวกเขา ตัดภาพกลับมาที่ Godzilla อีกครั้งครับที่ตื่นขึ้นหลังจากได้รับพลังอย่างเต็มที่จากเทียมัตซึ่งทำให้แผ่นหลังของเขานั้นกลายเป็นสีชมพูสว่าง Kong ก็เดินทางเข้าสู่ผิวดินครับโดยผ่านประตูของไนโคราย ในขณะที่ Godzilla ครับได้ยินเสียงคำรามของเขาจากริปยอสตาร์และมุ่งหน้าไปที่นั่น Godzilla รู้สึกไม่พอใจที่ต้องเจอกับ Kong อีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงพุ่งเข้าหา Kong ในทันที ถึงแม้ว่า Kong เนี่ยจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้ Godzilla ร่วมมือก็ตาม แต่ Godzilla ก็ไม่ฟังครับก็พุ่งเข้าชน Kong และทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือด Kong ครับได้ใช้ถุงมือใหม่ของเขาเนี่ยต่อยไปที่ Godzilla หลายครั้งในขณะที่ด้านล่างของโลกเนี่ยที่เป็นโพรงเผ่าอีวีก็ทำพิธีร่วมกับเจียครับเพื่อคืนชีพของมอทรา มอทราครับก็เริ่มบินขึ้นไปยังโลกผิวดินเพื่อแทรกแซงในการต่อสู้ Godzilla ตกใจเมื่อเห็นพันธมิตรเก่าของเขาอีกครั้ง และสิ่งนี้ครับทำให้เขาหยุดความขัดแย้งกับ Kong และตัดสินใจร่วมมือกัน เมื่อทั้งสองคำรามร่วมกันด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียว โดยในขณะที่สกายคิงและกองทัพของเขาครับกำลังจะเข้าใกล้ทีมมนุษย์ได้วางแผนสร้างระเบิดและแรงโน้มถ่วงโดยการนำเทคโนโลยีจากเผ่าอีวีมาใช้ เพื่อทำให้คริสตัลของพวกเขากระตุ้นปฏิกิริยาครับที่จะหยุดไททันร้ายจากการหลบหนีชั่วคราว สกายคิงครับได้ใช้ชิโมะแช่แข็งครับผ่านม่านและทำลายมันทำให้เขาสามารถเข้าไปได้จากนั้นเนี่ย Godzilla และ Kong ก็พุ่งเข้าสู่การต่อสู้ร่วมกัน กระโดดเข้าใส่ซิโมะครับสกายคิงตามลำดับ เพื่อการต่อสู้ครั้งใหญ่ของพวกสัตว์ประหลาด การระเบิดเกิดขึ้นครับในขณะที่ลิงทั้งสองและกิ้งก่าทั้งสองเนี่ยกำลังต่อสู้กันกลางอากาศ ขณะที่ลูกน้องของสกายคิงครับก็พยายามจะเข้ามา แต่ซูโคครับก็เข้าร่วมการต่อสู้และส่งลิงทรยศตกลงไป มอทราครับได้ปกป้องเหล่ามนุษย์ที่พยายามจะบินหนีไปยังที่ปลอดภัยสี่ไททันนั้นตกลงไปสู่ประตูเชื่อมโลกผิวดิน ไททันที่ตกลงมาที่ชายหาดในริโอเดจาเนโรครับทำให้ผู้คนบนชายหาดเนี่ยตกใจและหนีไปสกายคิงครับใช้ชิโมะเนี่ยปล่อยพลังน้ำแข็งจากเธอออกมาโจมตีโลก และแช่แข็งอาคารหลายหลังและยิงพลังน้ำแข็งขึ้นไปในท้องฟ้า Kong โจมตีกับสกายคิงอีกครั้งครับแต่ซิโมะเนี่ยก็ทำให้ Kong ยากที่จะเอาชนะเขาได้ Godzilla ครับก็เก็บพลังเพื่อจะยิงลมหายใจอะตอมใส่สกายคิงซึ่งสกายคิงเนี่ยหลบพลาดไปแต่ Godzilla เนี่ยก็ดึงคริสตัลที่อยู่บนแส้ของเขาออกและขณะที่ไททันเนี่ยพยายามจะไปที่คริสตัลซูโคก็กระโดดผ่านประตูกับขวานของ Kong และเขาร่วมการต่อสู้เพื่อทำลายคริสตัลด้วยการฟาดขวานเข้าไปทำให้ซิโมครับพ้นจากการควบคุมของสกายคิงตอนนี้ไม่มีอาวุธลับแล้ว Kong จึงโยนลิงร้ายครับเข้าไปทาง Godzilla ซึ่ง Godzilla เนี่ยก็ใช้หางฟาดกลับเข้าไปหา Kong เหมือนลูกวอลเลย์บอลจากนั้นเนี่ย Godzilla ก็จับสกายคิงไว้ในอากาศครับขณะที่ซิโมเนี่ยหันกลับมาโจมตีอดีตนายของเธอและแช่แข็งเขาให้กลายเป็นลิงน้ำแข็ง Kong จึงทำลายสกายคิงให้กลายเป็นชิ้นๆ Godzilla ได้ใช้ลมหายใจของเขาเพื่อละลายน้ำแข็งและทำให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพปกติโดยที่หลังจากการต่อสู้ได้จบลงครับ Godzilla ก็กลับไปพักผ่อนที่โคลอสเซียมมอทราฟื้นฟูม่านโลกให้เป็นโพรงอีลินเชื่อว่าเจียเนี่ยพร้อมจะแยกทางกับเธอและอยู่กับเผ่าอีวีแต่เจียใช้ท่าทางบอกว่าเธอจะอยู่กับอีลินไม่ว่าจะไปที่ไหน ทั้งสองจึงกล่าวอำลากับแทปเปอร์และเบอร์นี่ Kong ก็กลับไปหาลิงของพวกเขาพร้อมกับซูโคและซิโมะซึ่งตอนนี้นั้นซิโมะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าเดิมเพราะ Kong จากนั้นเนี่ย Kong ก็ยืนอยู่หน้าลิงตัวอื่นในฐานะผู้นำคนใหม่ของพวกเขาและยกขวานของเขาขึ้นในท้องฟ้าพร้อมกับคำรามอันทรงพลังซึ่งลิงตัวอื่นๆเนี่ยก็พร้อมตอบรับด้วยความเคารพก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้ระหว่างไททันเพื่อปกป้องโลกและการสิ้นสุดด้วยชัยชนะของ Kong และ Godzilla ซึ่งทั้งสองเนี่ยได้ร่วมมือกันเพื่อหยุดความอยุติธรรมชั่วร้ายจากสกาคิงและปลดปล่อยซิโมะจากการควบคุมพวกเขาทุกคนเนี่ยได้รับการยอมรับในหน้าที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็น Kong ครับที่ขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ของลิงยักษ์หรือ Godzilla ครับที่กลับไปพักผ่อนอย่างสงบสุขมอททาและเผ่าอีวีที่ทำหน้าที่เสริมสร้างความสมดุลให้กับโลกอีกครั้งถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกับช่องสปอยอย่างเทพของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ